สบายดีพี่น้อง
บ่ไปเก็บมักตาลก่อนนะ
สบายดีบัดสุขุสุคน
แป้งเราขึ้นต้นบักตาลได้
สบายดีพี่น้อง
ได้อยู่ก็ยามมาแรงยามเว้นบ่ได้
กินหมูกระทะแล้วพี่น้องก็มาพากันมา
แล้วมึงจะว่าอยู่นะ
อือ
นอนอยู่โหมม่วง
ไปใส่อีก
มีแฟนอยู่มื้อ นี่เออก็ดี
ไปใช่ไหมเฒ่า
วันนี้เราไปหากินแกงใหม่ก่อน
อ่ะแต่ตับก่อนนะ
ฮะ มึงขยายน้ำกูเถอะ
ดาราถึงกินไปพี่น้องเออน้ำกินไป
ไม่ออกไปชม
อืม ดมกลิ่นไปพุ่น
มาไปสมว่าเออพูดเสือๆหน่อยสักเสือ ครับเอาไปใจ
กับกล้วยกับกล้วย
พวกกับปลาเออท้องเถื่อนต่อขอท้องเถื่อสามเถื่อ พี่บ้ามัน
ห้องรับแขกโหมม่วงต้นเก่าต้นเดิมพี่น้องเอ้ย
เออบ่ได้
เดี๋ยวขึ้นมาเปิดเพลงเงินนี่น่ะ เขาไปเก็บหาไหนเด้อขึ้นมาเปิดนะ
เออเก็บเข้าไป
กูจะไปหาท่านแม่เหมือนกันเลยนะ
อ่ะ มันปลาพวก
เออ
จะไปเลยเนาะ หาไปดูนี่ มา
มันมีโหลดไป ไปสักคนมึง ยังไงฮะ
เจ๊
เฮ้ย
แค่แต่เสียงมึงมันบ่ได้ดังปานใด กูง่วงมัน
บ่
กูระยานมันแบบ
ไม่รู้จักหน้าที่เลย
จะไปโทรศัพท์ใหญ่ยัง
นางตาครัวโลด
เลย
มา
เออนั่งบ่ เออเขาโหลด
อยู่ไกลผู้ชายกระสุ่มกระซวยนะ
อ่า
สบายดีพี่น้อง
เออรอบสาม
บ่ได้ไปพี่น้อง
<laughs> รอบสี่
แซดบอกหามันแล้วมันแล้ว
เออ
สบายดีนี่แหละพี่น้องเอ้ย
มันแล้วมันแซดต้องบอกเขาแล้ว
หาข้าก็มากินเลย
หลังจากที่กินหมูกระทะแล้วพี่น้องเอ้ยล้างถ้วยล้างชามทำความสะอาดแล้วแล้วก็
ครับ
นอนเว้น
พากันนอนเว้น
นะ
อยู่ห้องไผห้องลาวกูดังไผกูดังมัน
อ่า
แม่เฒ่าเจ้ก็นอนหลินโทรศัพท์เฉย
อืมกินสบาย
กินแล้วแล้วนอนเว้นจ้า
<laughs> มามาฝากเที่ยงเด้
ด่าแม่บ่พ่อด่าลูกนำก็ไปอีก
นี่ค่ะ <laughs>
ด่าลงไปพี่น้องเอ้ย
บ่ได้สนใจแม่เอ๋ย
อืม
สาวจ่อย
คนที่ด่าบ่ได้ฝากมาให้กิน
อืม
สาวแคปมาให้เจ้าลงไป
ไปสิ
น่ะ
อืมนี่แต่กูอยากให้ไป
ลงไปลุม
ต้องไปเผากะบ่
ครับ แต่กูอยากให้ไป
อยู่กับผัวก่อน บอกสแคทไปว่าขอเวลาหานาทีอยู่กับผัว
ขอเวลานอกนะ บ่
ก็เวลานอกเวลาส่วนตัวบ่
อืม อ่า
พอในเด้อจ้าหานาทีจ้าพอได้หย่ำได้กิน
อืม ลง sorry
เบิ่งอิหยังสาวจ่อย
คนหล่อ
งัวมันเข้ามาทางใดบ่งัวนี่
พอมือจะ มือจะต้องห้ามข่อยยังมือนะ
ฮะ
ต้องห้ามยังมือนะ ว่า
นะ
จะต้องหาข่อยยังมือนะ
เออก็จะถามนั่นถามนี่นะ
อีสุปุ้ย
อ่าถ้ามันคือว่าคือคือบอกว่า
มันไปทางไหน
อยากถามนั่นถามนี่แหละโถ
แหน่มีมีความลับกันนี่อยากซุบซิบ
คือว่าว่า
อยากถามนั่นถามนี่แหละโถเขาก็มีเวียกเนาะก็อย่างโท
เมื่อกินปลาเมื่อกลางเว้นเนาะไปดอกก็เลยลงที่ก่อน
อืม
กลางเว้นบ่มักไปดอก
เพิ่นมักไปแต่กลางคืน
ค่ำๆมืดๆ
ไปย่องย่องไปเลยเนาะ
มันฆ่าบ่ได้ไปน้อยกลางคืนน่ะ
ก็บ่ได้
ใช่แน่
อืม
กลางเว้นมันคนเห็น
เออ
อืม
ขณะกลางคืนยังบ่ปอนยังมียังมีผู้เห็นอยู่
<laughs>
แต่ยังอยู่ไปกลางกลางเว้น
เว้ย
เอา ก็คือเรามีใครเห็นนะอืมที่
เมื่อมืดมืด
อืม
เด็กๆอืม
มันมืดบ่
แม่น มันไปหาเขาขู่มือได้มันมันมาสารภาพนะมึง มันถามมือหอนบ้านใหญ่ผม ยังบางคืนนั่น
อืม
อ่า
กลางคืนแล้วก็อยู่บ่ได้
นั่นแหละ
นางมีอารมณ์
อืมอารมณ์ดีพี่น้องเอ้ย
ยามคืนอะไรมีอะไร
อารมณ์ดีดี
<laughs> อารมณ์ดี
กลางเว้นมันฮ้อนว่าซั่นติ
มึงลงแล้วแล้วของเสียมึงนะเจ๊
งาน
งานหมอ ช้าบ่เฮ้ย
จ้ะ
มันบ่ได้เปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเป็นซิมเน็ตจ้าว่าอยู่เนาะ
น้องเดือยมันสบายดีปะลูกดูลูก
เฮ้ยไหลงัวลงมา
ไม่ ก็สิมือใหม่ว่า ตำหู
ไม่ค่อยนั่งในตู้มันจะ
หึ
ไอ้ช่วงตำหูมันใช่ครับ
อืม กูกลัวกันเนาะ
อืม
พวกกาอยากนอนสบายเด้อแท้
ใหญ่เต็มท้องอยู่
อืม
มา
ญาติกันนอน
มือใหม่อยู่
อ้าวไปแม่ไปไหลเปนะ
เปพี่น้อง
มา
ไปไหลเป
ไล่เป้
มา
ไล่ออกเลยป่ะ
มาไป
ตั้งใจว่าพิษหรือลิ้นหมก
เออ บ้า
ไหลออกทางพุ่นเฮ้ยมาทางพุ่น
อืม อือ
พาคอยไป
ไหลอัดประตูอ่ะ
คนมาคนเดียว
ฮะ
คนมาคนเดียว
มันบ่มีหยังกินดอกมะม่วงมันหล่นบ่ล่ะ
คนมาคนเดียว พาเขาลงตำหู
ตามตอนนี้อีกแล้ว
ตอนนี้นะ
เพื่อกินหมูกระทะก็ <laughs> กินแต่หมูอีกแล้ว
ห้อยบ่ได้กินโตบ่ปุ้ย
ฮะ
อืม
ห้อยบ่ได้กัดโตบ่
ก็เดียวนะ
ฮะ มันกัดหนาจะบ่
เออทั้งหนาทั้งคอ
เป็นงมหอยหากัดหนาซะ
มา ไปเวียกเนาะ
แล้วบอกกัดมันก่อน
ในตานี่ก็นะกินมันก่อนอยู่ได้เลย
เอาละทีเดียวในในเฮือนนะ
ข่อยมีแต่แตน
เออ
ซีเมนต์อันนั้นบ่จัก
ในเฮือนนะ
แตนเห็นหูแล้วก็แล้ว
แม่นบ่
พอสิลงไปผู้ใด
บอกแค่สักหน่อยลงไปในเคลียร์โพสจบไปก่อน
ขอเวลาหานาทีบ่
อืม
ฮะ
ขอเวลาหานาทีบ่
โอ้ยตอนนั้นก่อน
มันบอกว่าเดี๋ยวเคลียร์กับผัวก่อน
เคลียร์กับผัวแล้วไปก่อน
อืม ตอนนี้นางบ่อยากไปใช้ทางนั้นนะนะนางกำลังมีความสุข
ปล่อยโอกาสพี่น้อง
<laughs> ได้โอกาส
บ่บ่บ่ได้ฮักแต่เฮิงแล้ว
อืม
หลายคืนแล้วบ่
แล้วขึ้นแล้วบ่ได้ขึ้นไปนะ
แม่น
อืมมื้อแรกนี้บ่เรืออยู่
ครับมูล่าก็สี
เฮ้ยก่อนเธอสิออกไปนะไปตอกไม้ออกให้เองก่อนเลยเด้อเฮ้ย
ไม่ใช่เลย
แต่ของม่วนแล้วเฮ้ย
อ่า ได้เลย
เด้
อย่าปากันเด้อมาแรงนะวัน
โอ้ยเฮ้ยวันศีลเฮ้ย
โอ้ เฮ้ย
<laughs> อืม
เฮ้ยมาตอกกระสร้างเฮ้ย มื้อหน้าก็เองสิบอกเขาตอก
เออ
เอามาซะแล้วต่อยกันดอก
ก็ตีนละหยุดเว้ย
เจ้าจอยสิตอกเองว่าซั่นวันศิล
อืม อ่ะคนที่จะหายหายไปหากันนะ
ฮะ บ่เลย
อืม
บ่เห็นแนวนั้น
อ้าวไปซื่อๆนะ
มือบริยูซื่อๆค่ะ
เอามามาอยู่ใกล้กันบ่อยู่ซื่อๆติ
แน่
เห็นนะ
อาปะหาซื่อๆนะเออมีหยังเออ
คัดไปแล้วบ่อยากมีบ่อยากซื่อๆดอกสาวจ่อยนี่อารมณ์แปรปรวน
เออ
อันนี้นะว่าความจริงบ่มีหยังกันได้ไปซื่อๆเฮาก็นั่งไปสิว่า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 กันซื่อๆนี่
เบียด เบียดกันไปเบียดกันมามันบ่สิบ่ซื่อๆที่วันศีลก็
อ้าวว่าว่าก็บ่ได้นะ
เขาบ่ให้เบียด
อีก็บ่ได้ปลามาเว้ย น่าสิบ่บ่ประกาศพัฒนาว่าเลยจะบ่ตัดมันยาน
แมลงวันศิลป์มานั่งมีโอกาสได้ขึ้นไปดอก
อืม
บ่ว่าบ่ว่า
วิทย์วันศิลป์จังสิขึ้นไปเพิ่นว่า
บ่ว่ามีวันศีลจังไป
แต่คอย
มีนัดกันอีกพี่น้อง
แต่คอยมีผู้หมายได้เห็นได้
ที่ผู้ใหม่ก็ เอาที่เธอสบายใจ
แน่สาวจ่อยสิมีผู้ใหม่
แต่ไม่พลังได้
มึงไปเคลียร์เรื่องลูกมึงก่อนโอ้ย
กันเนาะ
บ่ได้
นางก็สิมีผัวฝรั่งพี่น้อง
อืม แต่ไม่พลังก็เป็นพัวแต่ว่า
มันก็ผัดมื้อกันวันเสาร์กับฝรั่งวันอาทิตย์กับคนลาว
แน่
ยากที่ประจำพันกันบ่
แบ่งให้มันถึกเลย
บ่บ่บ่เอาผู้เดียวเนี่ยพอ
อื้อหือ
อืม
เอาผู้เรียนจะเอาฝรั่งหรือเอาลาวตกลงนะ
ก็เอาพลังสิเออ
แน่นางสิเอาผัวฝรั่งพี่น้อง สาวจ่อยสิเอาผัวฝรั่งว่าซั่น
แม่
เพื่อพวกฝรั่งเลย
อืม
โอ้
จำว่าเราจะเออจะมีเมียนะ
อกหักเลยค่ะ
แน่ไอ้คงสิอกหักพี่น้อง
อกหักแล้ว
<laughs> สาวจ่อยสิเอาผัวฝรั่งป้า
อ่ามันถึงมันถึงทั้งใหญ่ทั้งนั้นทั้งมานั้น ทั้งสูงพร้อม ยาวมันนานคนมีเมียเอาบ่ได้ดอก
เมียฝรั่งเลย
อืม
อืม
มันเขาก็เปลี่ยนคู่แล้วจะเดินนะ
เออไปแล้วเออ
<laughs> เพิ่นน้อยใจอ่ะ
ก็ใจเปลี่ยนคู่แล้ว
โอ้ย
มึงได้สบายดีปะลุงดูลูก
สวัสดีปะลุงแล้ว
เมื่อยแล้วบ่
เอาแล้ว
เฮ็ดเจ้าของเป็นนี่
ฮะข้างหน้าทางเลย
ทำอย่างประคองเห็ดนะ
นะเขาเอาวางแต่เหตุบ่
บ่
ให้เขาเหตุนะ
อืม
คัสตาตะกะนะ
เอาผู้บ่าวโซ่บ่ฮู้ผู้บ่าวโซ่บ่
แล้วก็ให้เบิ่งคลิปเพิ่น
ก็ฮู้ผู้บ่าวไอ้โซ่
อ่ะลูกกับป้ายค้านะอืม
โอ้ยบ้ากับอะไรบ้าอื้อ
<laughs> รูปคำรูปคำนี่มันรูปห้าเลข
คัสอนได้คัสอนหวานกล้าได้
มีลูกกระลูกไปแล้ว
สำหรับคลิปนี้สิได้จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องพอที่เข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเดือนแหน่เด้อพี่น้อง
ว่ามึงมีโอกาส มึงพาไปให้เจหนวดได้หนิ
ขอบพระคุณล่วงหน้าเบิดสุขุสุคนครับสบายดี
สอบก็สอบให้